<coughs>
อืม
สวัสดี <coughs> โอ้ย มาก็คอนเทนต์เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็เรากลับมาอีกครั้ง กลับมาวงการนี้อีกครั้ง รันวงการแม่ง กับโหมด co-op เราจะต้องชนะ
เราต้องชนะในโหมด co-op ให้ได้นะครับ โดยตัวทีมที่เราเล่นในวันนี้จะเป็นเชลซีนะครับ All Star Content หัวบวกทั้งทีมเรียกว่าฟอร์มดีสุดๆ แต่งั้นเนี่ย เราก็จะทำการเอานักเตะที่ดีที่สุดนะครับ ลงมาเล่นนะฮะ โดยแน่นอนว่าทีมของเรานั้นจะนำทีมโดยแจ็คสันหัวตกคนเดียว คนอื่นหัวบวกหมด กูก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ
<laughs>
เอาละเราก็ไม่รอช้านะครับสำหรับการแก้แค้นในครั้งนี้ เราจะต้องทำลายสถิติอันน่าหนาวเหน็บของเราให้ได้ การแพ้มันมีแพ้บ้างชนะบ้าง แต่กูต้องชนะ กูแพ้ไม่เป็น
อืม เพราะงั้นเรามี
ดังนั้นเนี่ย
เรามี เดอะ หนาวเหน็บ เดอะโคพาเมอร์ เดอะแบก อยู่ในทีม
แล้วมีเดอะปิงเดอะปองเดอะบองเดอะลิงนะฮะ
บอกเลย อืม เดอะหนาวเหน็บชนะแน่
เอาละครับทุกคนนี้เราได้มาแล้วนะฮะ เราได้มาแล้ว เราได้กลับมาเล่นแล้ว เราได้เล่นสักทีแล้ว ทีมเดิมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เล่นบ้านกูด้วย
เชลซีนะจ๊ะ
เชลซีเจอนี่นิโคลัสแจ็คสันพ่อหนุ่มวัยยี่สิบ
เจอกับ ใครไม่กดข้ามวะ
ให้กูดูอยู่ให้กูดูแต่แจ็คสันเนี่ยไอสัตว์
ใครมันไม่กดข้ามวะ เออ
เอาละเริ่มมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับ ส่งมาตอนนี้เราเจอกับทีมของบาซ่าบาร์เซโลนานะครับ
ครับมาครับ
เดี๋ยวกูก็ทุ่มมั่ง
โอ้โห โอ้โห
เร็ว เร็วเกิน เฮ้ย ฮัลโหล
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยเก่ง มันเก่งเกิน เอ้า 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 เอ้าเอ้า
เอา
เอ้า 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 ขอตัวล่าง เกมเร็วยังวะ
โยนโยนโยน
นี่ ตัวบน
มาก่อน
ทางนี้ ทางนี้ครับ มอส
ไปไปผิดตัว
โอ้นายทำไมนายทำแบบนี้
เอาดิ
โอ้ โอ้ อุ้ยพวกเก่ง
อื ม
เหี้ยดู ดู กู กูทำบ้าง นี่ ดิจิตอล งง
ไป ในโตไปแล้ว
งงเออ
โอ้โห
เฮ้ย
แจ็คสันวิ่งไป แจ็คสันวิ่งไป
ล้ำหน้าแล้ว
แจ็คสันวิ่งเกิน โอ้โห
โอ้โหส่งบอลได้ นี่ไง
คอนเทนต์เกิน
นี่ไง
คอนเทนต์เกิน
นี่ไง
สวยสวย
เอาที อีกที อีกที มันแทง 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 มันแทงล่าง นั่นแหละ โอ้โห ไม่กูไม่รู้ว่าเฮียเอ้ย มันมาแล้ว หักหลบปุ๊บ แทงกลาง มันต้องปั่น มันจะปั่นไม่ปั่น มันจะส่งไหมมันจะชาร์จ
ไม่ผ่านเว้ยแล้วมันยิงแล้ว
มันชาร์จ
โอ้โห
อืม ก็ไม่ผ่านมือเลยเบโตซานเชส
บอกเลย ไป นี่เราก็เทพเหมือนกัน
หนึ่งสอง
ไป เฮ้ย ทำไมจับบอลงั้น
โอ้โห
ต้องไป
ไอสัตว์ ค่าตัวร้อยล้าน ไอกาเซโด ไอแม่ย้อย ตกไปข้างบน บูโน่ บูโน่ก็เฮียละ
ไป
เฟอร์นันเดส เอดูเวนเก้มาดูเวนเก้
บรูโน่มาไง
มาดูเวนเก้ มาดูเวนเก้ มาดูเวนเก้
วิ่งไป วิ่งไป
มาดูเวนเก้ไปแล้วครับ
วิ่งไป
เลี้ยงไปแล้วครับ
วิ่งไป
อือหือ โดนสกัดครับ
อันนี้ อันนี้ตัวตึงครับ
ตึงทั้งเทม ไอ้แล้วแม่งคอนเทนต์
ฝั่งนู้นตัวตึงครับ
มาครับ เปน่า เอ้า โกสำรองนี่นะ เปน่าครับ มาร์ติเนสเลี้ยง
อ่า
โคตรพ่อโคตรแม่กองหลัง เมื่อเก่งกับกูได้ไง
ไอ้สวย ฮัมเมอร์
ฮึบ
ฮัมเมอร์อยู่
มึง มึงบ้าปะเนี่ยมึงคอนเทนต์นะกูเอาดีๆดิกูอยากชนะ กูศูนย์แล้วกูศูนย์กูไปศูนย์ศูนย์ มึงจะม้วนทำใหม่แล้วนะฮะ
<chuckles>
มันเอา no oh yes sir
อ้าวอ้าว
เอาเอาโอ้เลี้ยงมาแล้วมาแล้วครับอย่าเมาอย่าเมาไอเด็กใต้เด็กทิ้งแม่งไอ้เหี้ย้
โอ
อืม เด็กใต้เด็กใต้
อืม
มา ลาฟินยากูไม่กูกูคาใจไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูโคตรคาใจเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูคาใจ
ไอ้ ไอ้พอกูนึกภาพกูขำ <chuckles>
เหี้ยกูคาใจจัดอย่างงี้เฮ้ย
เฮ้ย ๆ
พอ
<chuckles>
เฮ้ย เออไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยมึงอยากเล่นกับกูปะเนี่ย
โอ้โฮ
ทำไมไอ้เหี้ยทำไมไม่ให้เปิดให้กูเล่นสามต่อหนึ่งวะไอ้สัตว์กูอยู่คนเดียวก็ได้
<laughs> ไป ๆ ๆ
อืม ยิง
อือ
เออแค่นั้นแหละ
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์ กูจะไปม้วนแต่เหี้ยอะไรล่ะแจ็คสันกูเสียของหมด
<laughs>
มึงบ้าปะเนี่ย
<laughs>
นี่เชิงเทียนกูก็สวยเหมือนกันนี่หว่าอ้าวอ้าวอ้าวเครียดแล้วดิเอาดิเอาดิเครียดดิเครียดแล้วดิเครียดแล้วดิเครียดแล้วดิ
อ้าว ๆ เบียดเบียดดิเบียดดิเออมาดิพี่ มาดิพี่ดิ
เครียดแล้วดิเครียดดิ
สัน ดิสัน ไปดิ เอ๊ย จับผิดมุม
โอ้โหเอ้ยส่งอย่างสวย
ขอโทษครับ
มันเอาจริงแล้วมันมันเอาจริงมันเอาจริงแล้ว
ส่งสวยๆนี่ยังหมา
เอาดีๆโอ้โห
ไอ้เหี้ย จริงเหรอ จริงเหรอ อะจะ อะจะ อะ อะ
โอเคโอเค
ไป หัวมือมา หัวมือ
โอ้โห
อื้อฮือ
เฮ้ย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 
เฮ้ย ๆ เฮ้ยไอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้โฮไม่รอดดาวอะ
ทำไมไม่ซอกมา ไม่กดสองทีจ็อกเข้ามา
ลืม ลืม ลืม
ไม่ลืมหรอกมึงไม่รู้อย่างงี้ โอ้โหน่ะมึงยังไม่จ็อกเลย
โอ้โฮ <chuckles>
อ้าวม้วนโชว์อ้าวไอสัตว์ได้เล่น
ไปเล่นดิ
เก่งนักไอพวกเวนม้วนอีกแล้วม้วนอีกแล้วมาดิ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 เด็ดมาดิมาดิ
ไปเล่นดิ อืม <clears throat> อือๆอือ
มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ๆ อือ ไป ๆๆ ยิง โอ้โฮ
แล้วทำไมกูไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้กูล้มอ่ะ เอาเอาดิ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 นี่อย่างงี้นี่จ็อกนี่เขาเรียกจ็อก
เอาดิ ๆเอาดิเมอร์
เอาแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยไม่มั่นใจ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตัวนี้อีกแล้ว
เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์กูไม่ได้ยิงเขามาไว้เหี้ย
เฮ้ยอ้าว มันกระชาก
โอ้ กูเหนื่อยว่ะ เหี้ยกูท้อแท้กูหนหวย
<chuckles>
กูปวดกระบาลว่ะ
อือ
เปิดทำไม
ออกแล้ว
ก็รู้เกมนี้มันเปิดบอลไม่ได้
อ้าว สวยๆไง สวย ๆ ไง สวย ๆ
ไม่สวยแล้ว
ไป ๆ ๆ ๆ ไชโต้ ไอ้ไชโต้ ไชโต้
เอ้ยคุณก็รู้ต้องทำไง
ไปคุณซัมเมอร์
อืม
ไปแล้ว
แจ็คสันมันเร็วมากมั้งเฮ้ยโอ้เหี้ยดูจะหลุดเฉย มัน ไอ้เหี้ย
จะที่ ไอ้เหี้ยเอ๊ย เสือก เสือกเสือกจับ
มันก็ไม่ มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าไอ้เหี้ย หรือกูกูก็ไม่มีอะไรวะ
เออ ไม่มีอะไรเลย หรือ หรือกูกากเองวะ
มันเป็นไปได้นะอันนั้นอะ
บังก่อน บังก่อนเออ
เราเนี่ยแหละเอ้ย เออโอเค
ไป
เอ้าเอ้า
สามโยชน์สามโยชน์กี่กิโลวะ
ไม่รู้อย่าถามความรู้ตอนนี้
<chuckles>
กูตอบมึงไม่ได้อ้าวโอ้โหเฮียเอ้ยสเต็ปง่ายๆเฮียคุณยายกูก็ทำได้เมื่อกี้โอ้โหล็อกซ้าย
โอ้ คุณยายมึงน่าจะหลังหักก่อน
อย่าอย่าอย่าโอ้ย
โอ้โฮ โอ้โฮ ลูกปั่นด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้าเอาเรียบร้อยไป
อ้าว Thank you อีก ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
อย่าส่งนะอย่าส่งนะ
ไปแล้ว เฮ้ย กระชากทำไม โอ้โฮ
กูกูไอ้เหี้ยทำไมมึงมึงกากได้ขนาดนี้วะกูไม่เข้าใจว่ะแล้วไม่ส่ง
ปั่นโค้ง
ไม่ส่งให้กูด้วย
เฮ้ย ได้จุดโทษ
ทำไมวะ
ได้จุดโทษ ได้จุดโทษไง
ทำไมมึงยิงด้วยทำไมไม่เป็นกูวะยิงไม่เข้าอีกไส้สัตว์อ่าเก่งเสือกเข้าไอ้เหี้ยกูไม่กูขนหวยวะกูเป็นสุด
อ้าวทำไมไม่ใช่ Cole Palmer วะ โอ้
ไม่ตีลังกาทำไมวะเนี่ย
เออ จะเอาท่าแบบเดือหนาวเหน็บเสียหน่อย
กด A ธรรมดากด A ธรรมดาก็พันหนาวแล้วไป
<clears throat> เราจะไม่มีติดเล่นอีกแล้วครับ
กูไม่อยากได้ยินคำนี้จากมึงอยากเห็นการกระทำส่งไปแล้วครับเจมดิเจมโอ้โหมาแล้วเนโต้เนโต้
วิ่งไป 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 Cole Palmer เดือหนาวเหน็บ เดือหนาวเหน็บ วิ่งอยู่ บอกแล้วยิงดักอยู่แล้ว
อื มกูอะอยากยิง
ไม่ อืม
กูไม่ได้ยิงเลย
<chuckles> Assist ไง ยัง Assist ไง
เอาละไม่เป็นไรเริ่มใหม่นะครับฝั่งโน้นได้เริ่มเคลียร์สามเม็ดเลยนะไม่เท่าไหร่
ดูแล้วครับ อืม
อย่างงี้อย่างงี้
ไป วิ่งไป
สวยครับสวยครับ
แจ็คสัน แจ็คสัน
ไปที่นู้นอุ้ยมอสโอ้โห
อ้าว ขอโทษ
ดิจิตอล
ใจร้อนไปหน่อย มาแล้ว
อืมมอสโดนเตะขาหนีบ
อ้าว อืม อืม ไม่ฟาวล์ด้วย
มึงต้องกล้าแค้นให้กูแล้วล่ะ
มาดิ แทงช่องนี้แน่ แทงช่องนี้แน่
อืม
แทงดิ ไม่แทงด้วย ไอ้เหี้ยนี่ใจหมา
อื
ไอ้เหี้ยนี่ใจหมา
ม อืมอืม
มึงใครเนี่ย เมสซี่เหรอ?
ลูกเตะเพื่อนไม่ครบไอ้เหี้ยอย่างงี้ตรงกลางโอเคลงล่างไปครับทางนี้คอเชโด
อื้อ ไปตรงกลางไป
คอเชโดเฟอร์เดสหยอกพ่อมึงอะเฮ้ย
โอ้
ขออภัย
มาแล้ว
มันก็มีบางมุมที่กากเหมือนกันแหละนะ
เป็นบี้ หมุนชน หมุนชน
คนเราใครจะไปเก่งกันเสมอ
บี้ก่อนบี้ เดี๋ยวเก่งมากก็ ก็คิดว่าเทพเกินอีก
แอคอีกออกแอคออกกับลูกแอคอีกก็
ใช้โปร เออ
เก่งแล้วแอคนั่น
อ้าว ๆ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 
โอ้เอาดีตัวกลางมาตัวกลางไป
ตรงกลาง เฟร์นันเดสเฟร์นันเดสเลี้ยงไปก่อน
เดี๋ยวเฟอร์เดสเฟอร์เดสเลี้ยงทำโอ้กันจะพูดเลยโอเคดี
มันต้องบังบอลดิ
อืม กูเองกูเองฮึบ
ตรงนี้แหละ อ้าว
นี่กูส่งให้มึง
อ้าว ๆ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  อ้าวกูกูกระตุกกูขอโทษ
เป็นไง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 ไม่ต้องขอโทษกูหรอกไปขอโทษแจ็คสันนู่น <laughs> ยาเมายาเมา
<chuckles>
ยาเมา
อย่าเมา อย่าเมายังไงอย่าเมา
ยาเมา ยาเมาเด็กยะลา เด็กยะลา
อย่าเมา
เด็กยะลา
อย่าเมาอย่าเมาอย่าเมา
เด็กยะลาเลี้ยงเด็กยะลา
มึงจะเล่นคนเดียวเลย
เด็กยะลา เฮ้ยโอ้โหโอ้
เฮ้ยอ้าว โอ้โฮ
ยลูก ลูกอีช่างชิปมา
<clears throat> เออ
กูไม่ทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนคลิปที่แล้วอะ <laughs> แม่งเหี้ยกูจะบ้า เสียบทำเหี้ยจ้ะ
เขาให้เกินอันนั้นน่ะ
เสียบมาดิมาดิมาดิ
กลาง ตรงกลาง กลาง ตรงกลาง
อ่ะ
เนี่ย ๆ ๆ ๆอ้าว
เออเออเอาเอากูขอโทษ
ๆๆ
โอเค อืม
โยนไป โยนไป เฮ้ย เฮ้ย สวยว่ะ สวย
หนึ่งไม่มีสองไอ้เหี้ยมีแต่หนึ่ง
ไป
ไป บนดิฉันแจ็คฉันล้ำหน้าไม่ล้ำแล้ว ไม่ทันด้วยไอ้เหี้ย
<chuckles> ไม่ล้ำ มวนจ้า
วิ่งไม่ทัน ก็บอกแล้วที่แจ็คสันหัวตกมันไม่ใช่เพราะว่ามันกากนะ คือมันเก่งเกินไงต้องปรับ
มันเก่งเกิน
stat ลงด้วย
<chuckles> กลาง ตรงกลาง ไอเซโด้ไป
เฮโด
เซโด้ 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 ลูกเห็นไหม เห็นไหมโอ้โฮไม่เห็น
เห็นแล้วน่ะไอ้เลี้ยงไปไหนนะ
ไม่เห็น
ลูกโตแล้วมั้ง อย่างงี้
เฮ้ย แจ็คสันเบียดไม่อยู่
แจ็คสันกูนี่แจ็คสันเดียวที่กว่าคือแจ็คสันหวังกูบอกเลยตัวกลางไปทางนี้มอสตัวละ
แจ็คสันเบียดไม่เข้าเลย ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ล้ำ
อืมอืมส่งมอสกูจะส่งกูไม่ส่งอือ
<chuckles> มาแล้วครับ หนึ่งลูก
ไอ้กูได้แล้วเว้ยกูยิงได้แล้
ลูกแรก เฮ้ย รอกูด้วย รอกูด้วย รอกูด้วย
ว
อือ ยัด ยัด <chuckles>
รับหนึ่งประตู
เสียงพากย์
ผมยิงได้แล้ววันนี้
บอกแล้ว
ป่าหรอกมันกากก็เฉยเลยถ้ามันเก่งกว่านี้กูแพ้แล้ว
ผมได้อยู่
เจอแรงเก้าอ่ะอุ้ย
เฮ้ย ไป สวยว่ะ เลี้ยงเองเลย เอาเองเลย ทำกินเองเลย ทำกินเองเลย
นี่ไง
อ้าว
เป็นไงเป็นไงบาโลเตลลี่ไหมล่ะคนละทีไป
เฮ้ยอ้าว
สวยงามไอ้เหี้ย
สวยงามเลย วิ่งซื้อแล้ว
อ๋อ
ไม่ยากกัน อ้าว ว่าแล้วต้องจ่าย วิ่งตัดไปนู่นแล้ว มันจ่ายแน่ มันจ่ายแน่
สวยมด
นี่ไง
ยอกยอกโอเคมึงกูไม่เบรก
เฮ้ย ฟาวล์ฟาวล์จานฟาวล์ฟาวล์ฟาวล์โอ้โฮ
ไอสัตว์ทำกูทำกูเอ้ากูเสียบเขาแต่กูเจ็บ <laughs> ยันฟ้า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 ผมโดนเสียบ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยยีเต็มเต็มเลยกูไปเตะเขาอย่ากูเจ็บเฉยครับเลี้ยงมาแล้วเดยองโอ้โหเดยองลูกนี้มายาเมากูเอาแล้วยาเมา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 ตัก
เหลือไปดิ อืม อย่าเมา เมาตัดในแน่ เอาตัดในแน่
ยาเมากลางโอ้โหลูกช่างยิงอันนี้มาดิสเจมสวยงามเนโต
ไปแล้ว
เนโตซับเนโตซับเนโตซับ
เนโต้ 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 เนโต้ให้ใครเนี่ย โอ้โฮ
อยากเล่นเองไงเมื่อกี้ชิปเอาละไอ้สัตว์
เอาสิ
อีกทีนึงโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเคฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวกลางมาแล้ว
ตัวกลาง
เด็ดพลิก
บังบอลไว้บังบอลไว้
พลิกพลิก
บังบอลไว้ก่อน
พลิกพลิกพลิก
บังไว้บังไว้
พลิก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 
ไปไปนู่นนู่น
พลิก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 หมุนฮึบ
เผ็ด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 ทั้งสวนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเบรกกูสักคนเลยไอ้กูหมุนนั่นแหละ
เผ็ดทั้งสวนเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเบรกกูสักคนเลยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามั่งไหมอ่ะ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 ดิอ่ะดิอ่ะดิ
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
จะ
เอาเหรอ
เอาเหรอโอ้โหกาเลโดอ้าว
ไป
ไปแล้ว
ไปไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วมึงให้ใครอะ
กูให้มึงแต่มึงวิ่งไปไหนอ่ะ ตัวล่างส่ง
คนละลายคนละลาย
ไปอย่างงี้
ไป
อืมถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วกูโดนอีกแล้ว
ฟรีคิกมาแล้ว
โอ้ยไปไปเหลืองไป yellow card thank you ไป
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้อง
กูยิงเองมา ต้องกู
โอ้โห จบแล้วครับท่านผู้ชม ในที่สุด เราจริงจังเป็นกับเขาแล้ว
ชนะเลยเว้ยวันนี้ครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขออภัยในคำหยาบด้วยครับ เราไม่ตั้งใจจะพูดคำหยาบนะครับ ทุกอย่างที่เราพูดไปเป็นคอนเทนต์นะครับไม่ได้ออกมาจากใจนะฮะขอให้ทุกคนโปรดเข้าใจ แต่วันนี้ก็ลาไปก่อน
พวกเราพวกเรา
หืม
พวกเราก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับผม
Thank you. See you again next day, next two, next year. Thank you. Very good. Goodbye.
Agora é só.